ก็คือเขื C C. ่อนศรีนครินค่ะอําเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะแม้ว่าเขื่อนแห่งนี้จะตั้งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และเจดีสามองค์นะคะแต่เขื่อนแห่งนี้เขาก็มีระบบในการตรวจสอบและก็ป้องกันเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวได้เป็นอย่างดีค่ะเขื่อนศรีนครินเป็นเขื่อนหินทิ้งกาดินเหนียวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความสูงจากฐานราก140เมตร ตัวอ่างเก็บน้ำมีความจุมากถึง17,000ล้านลูกบาทเมตรด้วยความจุน้ำจำนวนมหาศาลและมีอายุการใช้งานนานถึง32ปีรวมทั้งมีที่ตั้งใกล้กับรอยเลื่อนสีสวัสด์และรอยเลื่อนเจด,ดีสามองค์หลายฝ่ายจึงกังวลว่าเขื่อนจะแตกเมื่อเกิดแผ่นดินไหว โดยในปีพศ2526เจ้าหน้าที่สามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่รอยเลื่อนสีสวัสดซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดวัดได้ขนาด5.9เรกเตอร์ส่วนรอยเลื่อนจะดี3องค์มีรายงานแผ่นดินไหวขนาดเล็กจากรอยเลื่อนนี้หลายพันครั้งขณะที่นักวิชาการจากเขื่อนสีนกคกรินยืนยันว่าเขื่อนแห่งนี้สามารถรับแรงสั่นสะเทือนได้ถึง7รรกเตอร์และเป็นไปได้น้อยมากที่เขื่อนจะแตกจากเหตุแผ่นดินไหว จากรอยเลื่อนที่อยู่ใกล้เคียงเป็นรอยเลื่อนตายและเจ้าหน้าที่ประจําเขื่อนสีนักกรินจะตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อนทุกวันเช่นการตรวจสอบการเคลื่อนและการซุดตัวของเขื่อนการเคลื่อนตัวของแผ่นดินการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ําอุณหภูมิค่ากดเบสแรงดันน้ําในตัวเขื่อนระดับน้ําใต้ดินและปริมาณน้ําที่ซึมผ่านตัวเขื่อนอย่างเช่นอุโมงค์ใต้เขื่อนที่เห็นอยู่นี้เป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ใช้เก็บตัวอย่างและวัดระดับน้ําซึมผ่านผนังอุโมงค์ทุกวัน เพราะที่นี่เป็นฐานรากของเขื่อนและปริมาณน้ําที่ซึมผ่านผนังจะบ่งชี้ถึงความผิดปกติของเขื่อนได้ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เก็บค่าปริมาณน้ําที่ไหลซึมจากผนังวัดค่าได้คงที่60ลิตรต่อนาทีตามค่ามาตรฐานมาโดยตลอดเขื่อนศรีนครินเนี่ยนะครับเขื่อนศรีนครินนะฮะก็มีการตรวจสอบทั้งหลายระบบนะครับตั้งแต่ระบบการมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเดินตรวจสอบด้วยระบบ สายตานะครับว่าตามจุดต่างๆเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคใดหรือไม่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีเครื่องมือวัดนะฮะ <c oughs> เครื่องมือวัดตามจุดต่างๆซึ่งก็แบ่งเป็นเครื่องมือวัดการเคลื่อนตัวนะฮะกับมี8จุดนะฮะการทุบตัวเนี่ยมี15จุดนะครับเป็นเครื่องมือวัดที่ทันสมัยที่สุดในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ นักวิชาการเขื่อนสีนครินกล่าวด้วยว่าหากเกิดแผ่นดินไหว7ริกเตอร์จะทำให้สันเขื่อนสุดตัวลงเพียง3.4เมตรน้อยกว่าความสูงของสันเขื่อนที่เผื่อไว้เหนือระดับกักเก็บน้ำประมาณ5เมตรและแม้ว่าแกนดินเหนียวของเขื่อนจะเกิดรอยร้าวก็ยังคงมีวัสดุชั้นในของวัสดุกรองเคลื่อนตัวมาอุดรอยแยกได้เองทาให้เขื่อนมีความมั่นคงและไม่พังทลายแต่ถ้าหากเขื่อนเกิดการรอดซึมออกมาจนกระทั่งเขื่อนแตก จะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงจึงพอมีเวลาเตือนภัยและอบพยพประชาชนในพื้นที่ได้เนลไไทยเด็ดคงไว i c ทีวีรายงาน